ถ้าพร้อมแล้วโกยให้เละเลย เร็วเร็วเร็วไม่ต้องเลือกไม่ต้องเลือกไม่ต้องเลือก โอเคหมดเวลา หมดเวลา มาเราเรามาดูสิ่ง สิ่งที่ซันได้ไป ด้วยความที่ซันเห็นว่าถุงใหญ่ ไว้ก่อน ได้อาหารหมามาสองถุง
เดี๋ยว แล้วอยู่บ้านมีหมาบอ
เดี๋ยวนะที่บ้านเลี้ยงหมาหรือเปล่า ไม่ได้เลี้ยง
อ๋อน้าเน็กเอาไว้
คุณซันครับ ของรางวัลที่คุณอาจจะได้ไปในเกมนี้นั่นก็คือ จักรยานไฟฟ้าคันนี้
โอกาสที่สองเอาอะไรดี
คาร์เนชั่นครับ
นมข้นจืดเอากี่กระป๋องล่ะ
สิบกระป๋องครับ
สิบกระป๋องมาเลย
ฮะ
กระป๋องละ ยี่สิบเอ็ดบาท
โอ้ย
สิบกระป๋อง พลาดเป้าเหมือนกันเพราะว่าต่ำกว่าสามร้อยครับ สั้นโอกาสสุดท้ายแล้วครับ
เอียงดี
เอา ทูน่าครับ
ทูน่ากี่กระป๋องทูน่า
แปดกระป๋องครับ
ตอบมาแล้วครับกระป๋องละสี่สิบสี่บาท โอ้โหสามร้อยห้าสิบสองนะฮะอยู่ประมาณนี้ถ้าเปิดป้ายนะฮะ ทูน่าแล้วเปิดขึ้นมาแล้วมีสัญลักษณ์เป้านะครับคุณยังได้รับจักรยานไฟฟ้า จักรยานได้ไหม
ได้
เจอเป้าไหมเจอเป้าไหม
ได้ ได้ได้เป้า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 
ฮึบ ไปเลยไปเอาจักรยานเลย
สุดยอดจักรยานกับฮับไปอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยบาท